ครับก็วันนี้ เดี๋ยวทุนน้อยจะมาสอนนะครับพอเติม20 บาท จะทำบวกไปได้ถึงไหนครับเติมทีละน้อยๆนะครับสล็อต อย่าไปเติมเยอะครับ เริ่มจากการยิงปลานะครับนัดละ10 ตังค์ครับเราก็ยิงไปเรื่อยนะครับเนี่ย ยิงไปให้ขึ้นไปนะครับ นี่เห็นไหมครับเต่าแตกแล้ว ตอนนี้เราขึ้นมาเป็น34 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าได้สัก40-50 บาทนี่เดี๋ยวเราไปต่อโลมานะครับ เราก็ยิงไปเรื่อยครับ นัดละ10 สตางค์นะครับ ยิงไปเรื่อยครับ ไม่ต้องสนใจครับเพราะว่าเราเติมมาน้อยนี่เห็นไหมครับได้3.50 บาท นี่ครับ เต่าแตกเลยครับ ได้50แล้วครับเดี๋ยวพอก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อโลมาครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปต่อโลมาครับ เติมน้อยๆครับเดี๋ยวค่อยๆปั้นไปครับ เดี๋ยวต้องเบ็ด น้อยครับต้องเบ็ดน้อยๆมาก่อนนะครับมาหามาก50 ทีครับออโต้ไปเลยเทอร์โบ ไม่ต้องคิดมากครับ เพราะเราเติมมาน้อยครับเติมมาแค่20 บาท เริ่มจากการยิงปลามาก่อนนะครับ พอได้เป้าตามที่เราอยากมาเล่นโลมาแล้วเนี่ย40-50 บาทเราก็มาเล่นเลยครับ ไม่ต้องสนใจครับเข้าไม่เข้าปล่อยก่อนครับ รอบแรกๆคงยังไม่แจกเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องสนใจครับ ไม่เข้าไม่เป็นไรครับเพราะเราเบ็ดแค่ต่ำสุดครับนี่เข้าโบนัสเลยเป็นไงครับพูดไม่ทันขาดคำ มาแล้วครับโบนัสถือว่ามาไวนะครับ เอาดาบ โอ้โหหลบ เบื่อตรงนี้แหละ โอ้โห ได้โล่ครับ เปิดมาก็ไม่สวยแล้ว ซ้ำที่เดิมโอ้โหดาบคู่ หลบ แต่คราวนี้มันก็จะให้โล่เรานั่นไง โอ้โห เรียบร้อยครับโล่หมดไม่เป็นไรครับ มันน่าจะล็อกไว้อยู่แล้ว13.50 บาทโอเคยังต่อได้ครับ ไปเรื่อยครับเราไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆปั้นไปครับต้องใจเย็นๆครับโลมา ไปเรื่อยๆครับ ปล่อยไปเรื่อยๆครับปล่อยออโต้ไว้ครับ โอ้โห9 บาท 9 บาท 50นะครับนี่ ตอนนี้ทุนเราก็ยังไม่ไปไหนครับกำไรก็ยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะเรามา50 บาท แต่อย่าลืมครับว่าเราเติมมา20 บาทแค่นั้น ไม่ต้องคิดมากครับเติมทีละน้อยๆครับก็ ปั้นโดยการยิงปลาก่อนนะครับนี่8 บาทครับยกแถว นั่น ได้10 บาทครับเป็น60โอ้3 บาทโอ้ยเข้ารู้สึกว่าเข้าดีอยู่นะครับ โอ้โห น่าเพิ่มเบ็ด ปล่อยไปก่อนครับ ต้องใจเย็นๆครับโลมา อัดนี่บางทีหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องสนใจครับตอนนี้ไม่ได้เข้าเนื้อเราเท่าไหร่เรายังกำไรอยู่ด้วยซ้ำ ต้องใจเย็นๆครับ โอ้โหรู้สึกว่าหลายรอบติดเนี่ย เดี๋ยว ยังไงโอ้โหเข้า free spin แล้วว่าจะเพิ่ม bet สักหน่อย ไม่เป็นไรครับ เข้า free spin ก่อน ก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ free spin ก็รู้ๆกันอยู่ บาทหนึ่ง โอ้โห โอ้ได้2 บาทเอง ได้มาเพิ่มมา7 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับเบ็ดนะครับ ขยับ 7.5 10 ตา วัดดวงเลยครับ แต่ผมว่ามันต้องแตกครับนี่ยังไง15 บาท เฮ้ยเข้า free spin หรือเปล่าไม่เกือบ ตอนนี้เราขยับเบ็ดแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะแจกแล้ว นี่เป็นไงครับ95 บาทสุดยอดเลย100 บาทโอเคนี่จะถอนนี่ถอนได้เลยครับนี่ มาได้ทุน20ครับ เอาให้จบรอบครับเดี๋ยวให้จบรอบ เผื่อจะขึ้น โอ้โหโอ้ยนี่47 บาทโอ้โหจะถึง200ไหม นี่โอ้โหได้17 บาทโอ้ยเกือบ200เลย ถอนได้นะครับเนี่ยที่จริงเพราะเรามาแค่โอ้ย2 บาทเองเอาให้ได้200เออเหอโดนแล้ว เอาเดี๋ยวต้องลดเบ็ด3เฮ้ย เฮ้ย ใน free spin ไหม ไม่มี4 บาทไป โอ้โห ผมว่าถอนดีกว่าครับ เรามาแค่20 บาทนะครับอย่าลืม โอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ทุนน้อย Channel เลยครับ ขอตัวไปถอนก่อนครับ